ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับชุดนอนนานะครับ ชุดนอนนาเป็นชุดแผงโซล่าเซลล์นะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาจากออนไลน์แล้วก็มาประกอบด้วยตัวเองนะครับ ทำง่ายๆครับงบไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ เราสามารถที่จะทำได้เองนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวชาร์เจอร์นะครับ ชาร์เจอร์ MPPT Solar นะครับ เป็น Solar Charger นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเบเกอร์นะครับ อันนี้เบเกอร์ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มาเข้า ตัวนี้ครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ Solar Power นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี่เป็นขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 12 แอมป์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์เจอร์นะครับ 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น 30 แอมป์ อันนี้ผมก็ติดตั้งง่ายๆนะครับใส่ตัวแผ่นไม้แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็จัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ในวิธีต่อแล้วก็ต่อตัวนี้นะครับ สายนี้ก็จะเป็นสายแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มาเข้าที่ตัวเบเกอร์นะครับเบเกอร์ก็จะด้านนี้ก็จะต่อมาที่แบตเตอรี่นะครับอีกตัวนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ผมมีแผงด้วยนะครับแผงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู อันนี้เราผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาเบเกอร์ลงนะครับ เนี่ยจอมันก็จะดับไปนะครับ ถ้าเราเอาเบเกอร์ขึ้นนะครับตัวชาร์เจอร์นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลนะครับเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ทีนี้ผมก็จะเปิดตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บไฟก็จะสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ เนี่ยหลอดนี้นะครับไฟสว่างนะครับผมต่อพ่วงมาทดสอบดูนะครับ มาเนี่ยเข้ามาที่สายตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ชุดตัวนานะครับง่ายๆนะครับ ไฟแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบให้ดูนะครับว่าใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ มีอยู่เกือบเต็มนะครับมีอยู่ 4 ขีดเกือบเต็ม อาจจะใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เวลา 18:40 นาทีนะครับ 18:40 นาที เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบดูว่ามันจะใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ นะอันนี้ก็ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งต่อเสร็จ นะเพิ่งต่อเสร็จอันนี้จริงเราต้อง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นฝาผนังไว้นะครับ อันนี้แค่ทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูก่อนว่าใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่ ติดตั้งแบตแล้วก็แผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปถัดไปนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ท่านสามารถ ไปดูคลิปถัดไปได้นะครับ เกี่ยวกับการต่อ แผงเข้ากับตัวชาร์เจอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ